มาฝากท้องกับร้านค้าใกล้ๆบ้านเหมือนเด
ผักบุ้งมีไหมเออโอเค
ิมวันนี้ ขนมจีนน้ำยาปลา น้ำยาไก่มีสองอย่างเลย มีไก่ทอดด้วย เต็มถาดเลยจ้า มีหลายราคาด้วย นี่แหละจ้า ก็มี
ดอกไม้ไก่ไม่ดอก
น้ำยาปลาเหมือนเดิม แล้วก็น้ำยาไก่ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะชอบเนาะ แต่เจ๊ชอบน้ำยาปลา
บ้านนี้มันที่ผมว่าไหนเขากัดกันหมด
มีเลือกซื้อเลือกหามีนี่ไงเจ๊ชอบผักบุ้ง
คนจะไปบ้านใครบ้านยายละบ้านยายบุญใครหนึ่งใครยายละเอา
เจ๊อุดหนุนมาสองชุดจ้า เจ๊ชอบกินขนมจีนน้ำยาปลา แล้วก็มีขนมอย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลย
สิบบาทนี้
กล้วยปาปริก้า ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นยี่สิบ
ถุงละสิบบาท ยี่สิบบาท
ถั่วสิบบาทนี่
อันนี้ห้าบาทนะจ๊ะ
อ๋อถั่วห้าบาทขนมอะไรนี่ขนมมาจากของใครนี่
ถั่วคั่ว อันนี้ ยำแหนมถุงละสิบบาท
ถุงละ
ราคาไม่แพงจ้า
อืม
เจ๊ชอบอะไรที่มันประหยัดประหยัดแบบนี้แหละจ้า มาถึงเจ๊ไม่รีรอ เจ๊ก็กินเลยนะจ้า ต่อด้วยขนมครกของเจ๊มาด อร่อย เสร็จแล้วเจ๊ก็ต้องมาทำงาน เพราะว่า รีบกินแล้วก็รีบมาทำงาน วันนี้ปักสีฟ้า เกสรสีขาวครีมครีมด้านใน เกสรสามชั้นจ้า สวยไหมเกสร พิถีพิถันดี อันนี้พวงละสามร้อยบาท ปักรูปหัวใจ แล้วก็พอดีว่าเจ๊ ตัดพู่แล้วก็โบเอาไว้แล้ว ใส่เลยจ้า เจ๊จะเน้นพวงละสามร้อย เจ๊จะเน้นเป็นรูปหัวใจ
สี่โมงแล้วนี่
ก็อยู่ที่พวงฟางของแต่ละคนว่า
เอาน้ำมาให้ชิม
จะเป็นรูปลักษณะไหนเนาะ แต่เจ๊ชอบ เป็นเอกลักษณ์ก็คือรูปหัวใจ ทำพวงละสามร้อยบาท
แล้วมันเชื่อเราปฏิ
ใส่พู่ลงไปเลยเพื่อนๆ ใส่ให้รอบ หนึ่งพวงประมาณยี่สิบอัน พู่ที่เราตัดเอาไว้ มาตรฐาน เราจะตัดเอาไว้เลยโดยที่เราไม่ต้องนับ
ไม่เอาจานเขามาไหม
เราสามารถกะเกณฑ์ได้ว่า พวงหนึ่งใช้กี่แผ่น อันนี้เจ๊ใช้ยี่สิบแผ่น ยี่สิบแผ่นเล็กนะ ตัดออกมาแล้วจะได้ยี่สิบแผ่นเล็กไม่ต้องนับ
ร้อยยี่สิบค่าอยู่เลย
เจ๊ต้องเน้นพวงละสามร้อยบาท เพราะว่า
สามสิบ
ราคานี้ขายดีกว่าราคาอื่น เสร็จแล้วจ้า พวงละสามร้อยบาท สีฟ้า แขวนโชว์เลยจ้า